วันนี้เดินทางไปบ้านพี่สาวที่อำเภอพุทธิสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะออกแต่เช้าเลย
พี่มังกรสี่โลร้อย
วันนี้ก็มีหลานสาวมานั่งเป็นเพื่อนนะคะ ถึงอำเภอหนองสองห้องแล้วค่ะ อีกไม่นานก็จะถึงบ้านพี่สาวแล้วนะคะ ทางเข้าบ้านพี่สาวค่ะ
ก็ถ่ายถนนดิ
อากาศดีจังเลยค่ะทุกคน ชอบมากค่ะ ดอกไม้สีเหลืองสดใสค่ะ บ้านพี่สาวก็เป็นทำสวนทำไร่ทำนานะคะ ปลูกผักขาย เลี้ยงวัวเลี้ยงควายค่ะทุกคน อยู่ที่อำเภอพุทธิสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้มาหาพี่สาวค่ะ วันนี้มาเป็นหนึ่งปีแล้ว วันนี้ก็ได้เวลาเป็นมื้อหยุดพาหลานสาวมาเที่ยวนะคะ บรรยากาศ อ่า บ้านพี่สาวนี่ก็จะเป็นบรรยากาศบ้านสวน เป็น อากาศร่มรื่นดีค่ะ ช่วงนี้ฝนตกดูนะคะฝนตกดูก็เลยเฮ็ดให้บรรยากาศมันก็อากาศดีเมื่อนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนสิตกนะคะ ทุกคน นะคะ ค่ะ
มันเผ็ดลูก
กินข้าว
อู้ยายใส่บักพริกไหม
กินข้าวอยู่บ้านสวนค่ะแมงวันหลายหลายมื้อนี้จักมาแต่ไสค่ะอยู่น้ำปลาน้ำโขกกับแมงวันก็หลายค่ะ
เอากินที่เนี่ยเอามันเผ็ดป่ะ
มาเด้อมากินข้าวนำกันนะคะ
ไม่ได้
ตำบักหุ่งแซ่บๆค่ะแกงหน่อไม้ มีแกงขี้เหล็กค่ะ มีแกงขี้เหล็ก แกงแบบบ้านๆเฮานะคะ ใส่หนังหมู
ได้เวลากลับขอนแก่นแล้วค่ะทุกคน บรรยากาศข้างทาง ต้น ข้าวเขียว
ก็ถ่ายถนนดิ
ดูสดชื่นสบายตาค่ะทุกคน
ปิดแล้วก็ถ่าย
หายใจก็เต็มปอดนะคะ มันบอกไม่ถูกเนาะบรรยากาศมันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความสุขนะคะ และรู้สึกผ่อนคลาย มากๆเลยนะคะ ขับรถก็สะดวกสบายรถไม่ติดเลยค่ะทุกคน ขับไปมานี่สะดวกมากนะคะ มากับหลานสาว ก็มีหลานสาวนั่งเป็นเพื่อนได้คุยกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาไว้โอกาสหน้านะคะ เอาคลิปบรรยากาศมาให้ดูอีกครั้งนะคะ